คลิปนี้อยู่ทงหน้าค่ะพี่น้องคะเดือนสามออกไม่สามคำมือนี่ถือเป็นมือดีสำหรับชาวไร่ชาวนาเกษตรกรคือบ้านยายธรนี่ก็เฮ็ดทุกปีพี่น้องคะแก่ขี้ฝุ่นแก่ขี้งัวขี้ควายลงไฮ่ลงนาค่ะพี่น้องมือนี้ก็ได้เพิ่นถือว่าเป็นมือฤกษ์ต้อนรับการทำนาฤดูใหม่ถือว่ามือนี้เด้เดือนสามออกไม่สามคำนี่ค่ะพี่น้องกับเบาตุ่นคนโมนัวสีมาเอาแก่ขี้งัวขี้ควายลงไฮ่ลงนาให้เขางามๆค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแม่ผู้เฒ่าพาเฮ็ดเนาะตามฮีตของอีสานพี่น้องค่ะมือนี่เด้อสูมือสะเดือนสามออกไม่สามคำสูอย่าลืมแก่ขี้งัวขี้ควายแก่ฝุ่นลงไฮ่ลงนาเขาก็สิได้งามๆเพิ่นว่าจังสี่ถือว่าเอามือนี่พี่น้องเป็นฤกษ์การว่าปรับเป็นคริสตศักราชใหม่ที่จะ เริ่มต้นที่จะยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นถือว่ามือนี้นะผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อแต่ว่าบ้านยายธรก็เฮ็ดทุกปีค่ะพี่น้องกับบ่าวต้นคนบ่นัวเอ้ยว่าอย่าเอาหลายเด้อมันก็เท่งไปพี่น้องขาเบิ่งแน่นี่ก็อาศัยน้องนี่ล่ะค่ะมันก็เฮ็ดเตรียมไว้แล้วเด้อต้นมันก็รู้เด้พี่น้องเอาทุกปีแล้วก็ คันว่าบ่เชื่อก็ซื้อส่งคือเด้พี่น้องเขายายธรก็งามทุกปีทุกปีได้ผลผลิตหลายทุกปีเลยเด้เออเพิ่นลางเที่ยก็เชื่อผู้เฒ่าไว้ก็บ่เสียหลายเนาะแต่ว่าคือว่าล่ะแต่เฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านก็ยังหามือปลูกเฮือนหามือขึ้นเฮือนเนาะอันนี้ฤดูการทำนาก็หามือเอามือเอาเอาฝุ่นลงไฮ่ลงนาจังซี่นะคะพี่น้องนี่แต่ว่ายายธรก็เฮ็ดทุกปีแล้วก็ได้ข้าวหลายทุกปีเด้ อืมเป็นตาเสียเพิ่นอยู่ผู้เฒ่านี่บางคำมันก็ใช้ได้เด้พี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นอาบน้ำร้อนมาหลายมาก่อนจังซี่เฮาก็เชื่อเพิ่นไว้ก่อนจังซี่แต่ว่าก็เพิ่นถือมาตาตาพ่อตาแม่หลายรุ่นมาแล้วเด้พี่น้องเพิ่นเชื่อว่ามื้อนี้น่ะเป็นมื้อดีในการคันสิขนฝุ่นขนหยังใส่ก็บ่สู้มื้อนี้เพิ่นว่าเอาแก่ขี้งัวขี้ควายลงไฮ่ลงนาคันบ่เอาหลายปานนี้เด้อบางบ้านพี่น้องเพิ่นก็เอาลงไปคุหนึ่งบางบ้านเพิ่นก็เอาไปหาบหนึ่งถือว่าเอามือนี่เป็นมือแหกเป็นมือดีนะพี่น้องแก้ฝุ่นแก้หยังเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังมันสิได้งามนะพี่น้องเนี่ยนะแต่ว่าบ่าวต้นคนบ่น่วมบัดจ้าเต็มเอาเต็มล้อเลยแต่ว่าคันบ่มีเวียกใส่แก้เป็นรถอีแท็กเลยก็ได้เด้พี่น้องนี่ก็จะใส่แบบนี้ก็เลือกใส่ให้ได้ที่คันเฮาสิตกกาให้ได้ให้เฮาเน้นเพราะว่าให้เฮาเน้นใส่ให้นั่นซะส่วนหลายเออตกกาตานี้เด้อเอาใส่ไว้บัดนี้เฮายามเฮาก็มาไถ หว่านกาเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่มันยายธรทงไฮ่ทงนาเฮาเดี๋ยวนี้พูนดอกจานบานแล้วร่วงกำลังสิเริ่มบานค่ะพี่น้องดอกจานบานหน้าแล้งเนี่ยนะงัวควายสัตว์โลกกะกิเล็มหญ้าอยู่ทงไฮ่ทงนานี่ ยังมีความสุขพี่น้องพุ่นนะ โอ้นี่ละเอาเว้าสู่กันฟังบ้านพี่น้องยังเฮ็ดคือบ้านยายธรบ่ค่ะพี่น้องค่ะยังถือว่ามื้อนี้นะเดือนสามออกไม้สามคำปีนี้มันตรงกับวันที่อันสิบสองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยังเฮ็ดคือบ้านยายธรบ่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ายายธรบอกเลยว่าอยากได้ข้าวหลายลองเฮ็ดเบิ่งเด้อถือเฮ็ดถือหยังเอาใส่ จักหิวคู่หนึ่งหาบคู่หนึ่งรอบเดียวก็ได้เอามือดีพี่น้องแหกเอามือดีพุ่นนะแล้วต้นคนบ่นัวก็เฮ็ดไปพูนเห็นบ่หน้าช่วงนี้หน้าแรงนะเขาหน้าปังของยายธรก็งามพี่น้องขากำลังเขียวจนพ้นอยู่พุ่นนะขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อค่ะสวัสดีค่ะ